สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับ มาพบกับบอยซังเหมือนเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่อง เอ่อตลก <coughs> นะครับ คนโปรดนะครับ อาจารย์ โน๊ตเชิญยิ้มนะครับผมอืม ทราบข่าวมาเนาะตอนแรกผมก็ไม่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 เชื่อหรือว่านะครับ แก โพสต์อำเล่นหรืออะไรสนุกสนุกเนาะแต่ มาดูรายการ รายการทีวีรายการหนึ่งเนาะ เอ่อที่แก ไปออกรายการนะครับอืม รายการอะไรหน้าเดี๋ยวโต๊ะอะไรโต๊ะ โต๊ะหนูแหม่มหมูแหม่มอะไรนี้แหละเนาะอืมนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ เอ่อ ที่แกออกมา โพสต์บอกว่า รับงาน นะครับ รับงานตลก นะครับรับงานแสดงตลกนะครับอ่าก็มี นะครับทีมงาน อของอาจารย์ โน๊ตเนาะก็จะมีพี่จอร์จเชิญยิ้มนะนะครับน้องชายคนเล็ก อ่าพี่เจเล เชิญยิ้มนะน้อง ชายอาจารย์ โน๊ตนะครับอีกคนหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็มี ใครอะลูกลูกพี่จอร์จอะอืมนะครับ แล้วก็ แกก็ บอกว่า จะทำแบบ อารมณ์คล้ายๆแบบ เอ่อย้อนอะย้อนย้อนยุคอะไรเงี้ยให้กับแฟนๆให้กับ เอฟ ซี นะครับของอาจารย์ โน๊ตแล้วก็ ตลกแบบเอ่อเชิญยิ้มเงี้ยของอาจารย์ โน๊ตเชิญยิ้มเนาะก็อยากให้ คล้ายๆว่าอยาก ให้แฟนๆหายคิดถึงนู่นนี่นั่นนะครับเวลาแกไปขาย ขายปลา ปลาสลิดปลาสลิดแดดกว่านะครับผมอืม ปลาสลิดแดดกว่านะครับ ที่ร้านของ พี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเนาะนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนนะครับ ก็มีแฟนๆมี เอฟ ซี นะครับรุ่น <coughs> ราวรุ่นราวคราวเดียวกันกับอาจารย์ โน๊ตหรือหรืออาจจะเป็นรุ่นพี่หรือ รุ่นน้องลงมาอะไรเงี้ยเนาะแบบนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับตามคาเฟ่อะไรต่างๆที่เคยดูนะครับแล้วก็ตามวิดีโออัดวิดีโอบันทึกวิดีโอเนาะเมื่อยุคอดีตนะครับก็ได้ดูกันมาจนถึง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ในช่อง YouTube นะอืมพอดีมีแฟนๆ เอฟ ซี นะครับเวลามาเจออาจารย์โน้ตเนาะแกก็จะไปขายปลาสลิดของแกนั่นแหละนะครับก็มี แฟนๆมาทักทายมาเออ อย่าเออเมื่อไรจะเล่นตลกเอออยากเห็นเล่นตลกอะไรเงี้ยนะครับ อืม ในความรู้สึกของของของผมเองผมว่าดีนะผมมีความรู้สึกว่า เอออาจารย์อะ อาจารย์โน้ตเนี่ยนะครับหรือว่าหลายๆหลายๆท่านนะฮะที่เป็นตลกรุ่นเก่าๆรุ่นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ ผมถือว่า เออเป็นที่ทำให้พวกผมเนี่ยนะครับทำให้พวก ตลกรุ่นรุ่นหลังเนี่ยที่แสดงตลกเป็นที่เล่นตลกเป็นก็เพราะ ทีมงาน คณะเชิญยิ้มเมื่ออดีตนะครับหรือทีมงานของอาจารย์โน้ตหรือหลายๆตลกนะครับหลายๆคณะเนาะ รุ่นใหญ่ๆรุ่นเก่านะพวกเราก็ได้ฝึกฝนนะครับดูคลิปเอ้ยไม่ใช่ดูวิดีโอนะสมัยนั้นไม่มีคลิปนะดูวิดีโอดูตัวจริงดูคณะจริงๆเนี่ยเนาะแล้วก็เอามา ปรับมามาจำนะครับจำอาจารย์มาเล่นเนาะนะครับเขาเรียกว่าจำอวดนั่นแหละอืม นะครับอาจารย์ โน้ตนะครับเชิญยิ้มเนาะเราก็จำในสิ่งที่เออแกเล่นนะครับผมถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับอืมหลายๆท่านก็อยากเห็นผมก็อยากเห็นนะผมอยากดูนะทุกคนนะครับอยากดูที่แบบเออ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อมุกเดิมๆเก่าๆแกแกบอกว่าบางทีแกจำไม่ได้อันนี้ยอมรับนะครับอย่าว่าแต่อาจารย์โน้ตเลยนะผมตัวผมเองนะเมื่ออดีตย้อนเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ย นะครับยี่สิบสามสิบปีที่แล้วยังจำไม่ได้เลยนะว่าตัวเองเล่นอะไรไปบ้างอะไรแบบโอ้โหมุกนี้เล่นยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าในในความคิดของอาจารย์โน้ตเนาะแกก็บอกว่าอยาก เขาเรียกว่าอะไร อ่าไม่ไม่ให้สมองอยู่นิ่งอ่ะ นะครับอืมไม่ให้สมองแบบเอ่ออยู่เฉยๆนะครับ อยากให้สมองทำงานนะครับในการแสดงตลกหรือ นะครับไม่ใช่ว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็นั่งดูทีวีนอนดูทีวีทั้งวี่ทั้งวันนะครับมีมีงานรายการไปมีรายการไป อัดรายการทีวีก็ มันก็ไม่ได้ไปทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น นะครับแกก็จะเปิดรับสมัครเจ้าภาพนะครับอืมนะฮะถ้าภาษาตลกเรียกรับสมัครเจ้าภาพเออพูดง่ายๆว่าเจ้าภาพท่านใดนะสนใจติดต่อตลกคณะอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับเออเป็นใน ยุค เออเขาเรียกอะไร ยุคยุคใหม่ เจนเก่ายุคใหม่อ่ะ <laughs> นะครับก็ <coughs> แต่แกบอกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรก็ ก็ไม่ได้ นะครับสูงมากมายเนาะเพียงแต่แกอยาก อยากออกไปแสดงอยากออกไปมอบความสุขก็นะให้ให้กับแฟนๆให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็ ผมว่าก็เป็นสิ่งที่หาดูได้ได้ยากเหมือนกันนะตลก เอ่อตลกดังๆยุคหลังๆนะครับซึ่งจะออกมาเล่นหน้าเวทีอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะ โอ้โห มีแต่ตลกพวกผมอะที่ไปเล่นตามงานเล่นงานเอ่อ งานสินค้างานอะไรอะงานแต่งงานบวชงานสังสรรค์งานวัดอะไรเงี้ยนะครับแต่ตลกระดับรุ่นครูบาอาจารย์นะครับตลกดังๆหลายๆท่านนะฮะก็ โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้ออกงานแบบนี้เนาะแต่สังเกตดูเลยนะว่าถ้าเกิด มีงานวันกงวันเกิดอะไร ตามคลิปตามวิดีโอ <coughs> นะครับถ้าเกิดเห็นพวกพี่มัม พี่เท่งพี่โหนงหรือเอ่ออาจารย์เป็ดอาจารย์ อะไรอ่ะหลายๆอาจารย์นะที่ขึ้นไปแสดงสดๆบนเวทีเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจนะเพราะว่าอย่าลืมว่า บุคคลเหล่านี้ก็เป็น เอ่อเป็นตำนานของตลกไทยนะครับ <coughs> เพราะว่าการได้ดู แต่ละคนนะที่เป็นตำนานมาขึ้นแสดงนะครับ <coughs> อ่านะครับขึ้นบนเวทีแสดงบนเวทีเนี่ย ไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะทุกคน มันมีอยู่ หลายปีแล้วนะครับซึ่ง เอ่อที่วัดไผ่ล้อมตอนนั้นนะที่เอ่อ เอองาน อะไรสมาคมนะผมจำไม่ได้แล้ว อืม ตลกคณะ อาจารย์โน้ตมารวมตัวกัน ร่วมยี่สิบปีนะที่แยกย้ายกันนะครับ วันนั้นเนาะเมื่อหลายปีก่อนเมื่อเมื่อสัก เออห้าปี เอ้ยไม่ได้นี่ต้องมีหกปีละ หกปีเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นการมารวมตัวเล่นกันบนเวทีเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่เอ่อพี่จอร์ด นะครับพี่ ปะคาบ เชิญยิ้มพี่จอร์จเชิญยิ้มพี่กระลอกเชิญยิ้ม พี่เลนะครับพี่เจเลเชิญยิ้มพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะครับพี่ถั่วและเชิญยิ้มนะครับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับอืม ก็ครบครบทีมอะขาดแต่พี่เต๋อนะวันนั้นนะ <coughs> นะครับโอ้โห ดูขนาดพวกผมเป็นตลกด้วยกันนะยังยังดูแบบ มันมันตื่นตาตื่นใจอ่ะมันรู้สึกว่าโอ้โหมัน ย้อนอดีตเมื่ออดีตอะไรเงี้ยนะแต่พอยุค มาสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับที่ผ่านผ่านมาแล้วเนาะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ เออเราก็จะนึกถึงมุกที่เป็นอดีตนะมุกที่เออเขาเคยเล่นกันมาแต่บางทีก็ อ่าอาจจะแบบหลงหลงลืมลืมไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> เพราะฉะนั้นพอ ยุคใหม่สมัยใหม่เวลาแสดงตลกนะครับอืม มันก็จะไม่มีอะไรที่ตายตัวนะบนเวทีนะครับหมายความว่าเป็นล็อกเป็นมุกก็จริงแต่ อ่าแต่บางที อ่าเราเล่นผิดนะ เล่นผิดกลายเป็นดี นะครับ เล่นผิดกลายเป็นเป็นสนุกเป็นขำนะถ้าเป็นสมัยก่อนเล่นผิดมันกลายเป็นเครียดนะครับ เป็นเป็น ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนาะเล่นผิดกลายเป็นเครียดสมัยก่อนนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่จะเล่นผิดแล้วกลายเป็นดีนะเพราะว่า ก็จะมีตลกคณะแบบอย่างป่าเทพโพงามสมัยนั้นนะครับก็ก็ก็จะเล่นแบบ ไปเรื่อยอะนะครับเล่นผิดถูกอะไรก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ มันจะระบบจะต่างกันกับ กลุ่มคณะเชิญยิ้มนะครับกลุ่มคณะเชิญยิ้มก็จะเล่นตาม ตามล็อกนะครับตามบทตามล็อกอะไรเงี้ยตามคิวแต่ละคนอะไรเงี้ยเนาะนะครับมันก็มีผสมปนเปกันไปนะครับ อ่ะอย่างที่ หลายท่านก็ทราบนะครับแต่ยังไงก็ ก็ยังน่าติดตามนะครับน่าดูน่าชมนะครับถ้า ท่านใด นะครับเจ้าภาพท่านใดเนาะ ว่าจ้างคณะอาจารย์ โน๊ตเชิญยิ้มนะ นะครับใน ยุคล่าสุดนะยุคปัจจุบันนะครับนะครับไปทำการแสดงนะน่าจะ น่าจะสนุกน่าดูนะผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะผมคิดว่า หลายๆท่านมีความสามารถนะครับหลายๆท่านถ้างั้นเขาคงไม่มีชื่อเสียงนะครับเขาคงไม่ได้มาถึงจุดนี้นะครับผมคิดว่า ความสามารถ ทุกคนนะครับที่เป็นตลกรุ่นครูบาอาจารย์นะครับเขา <coughs> สะสมประสบการณ์มาไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เยอะแยะมากมายเนาะจากที่พวกเราได้สัมผัสนะครับทั้งในวิดีโอทั้งในทีวีนะครับทั้งตัวจริงนะครับเท่าที่ผมได้ ได้เรียนรู้นะครับจากการดู ม้วนเทปดูวิดีโอเก่าๆนะครับแล้วก็เอามา ปรับนะครับเอาจำมาเล่นนะครับปรับมาใช้นะครับต่างๆสิ่งต่างๆที่ทีมงานตลก รุ่นครูบาอาจารย์นะครับเอามีมุกเก่าๆมุกอะไรที่มาเล่นนะ <coughs> ส่วนตัวนะผมก็ เคย เล่น อยู่เล่นกับพี่พี่จอร์จเชิญยิ้มนะครับอืม แล้วก็พี่เจเลนะครับพี่ประคงประคาบเนี่ยเคยเคยขึ้นเล่นขึ้นพูดคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะนะครับถือว่าหลายๆท่านก็ มีความสามารถนั่นแหละนะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมก็มาบอกกล่าวเล่าสิบกันเนาะว่าอืมเห็นบอกว่าอาจารย์โน้ตรับงานตลกนะครับผมก็ โอ้น่าดูน่าดูนะครับบอกไว้เลยว่าน่าดูนะครับ ตลกที่ เอ่อไม่ตายใหม่นะครับ หรือว่าตลกตลกคนโปรดนะครับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับผมอ่ะโอเคคลิปหน้าเอาไว้พบกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับบอยสังชวนยิ้มนะครับผมไม่ใช่เชิญยิ้มนะเออมันออกใกล้เคียงกันเป็นผมเป็นชวนนะครับชวนยิ้มนะครับผม โชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม